นั่นไปจับเขาแล้ว
ข้าวต้มข้าวต้มเอียง
เอ้ย
วัน ไปถึง
เหม็นควันแล้ว อำเภอแม่แตงนะ
ดูว่าจะกินไหม
ห้วยกุ๊บกับ จังหวัดเชียงใหม่
กาแฟ
น้ามีข้าวต้มไปลูก
วันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
เอาตีกันไหม
ลองชิมดิ
เดี๋ยวเอาข้าวต้มเลย
อุณหภูมิสิบสององศา
พ่อพ่อเนี่ย บอส
สามร้อยหกสิบองศา
คนดีกีตาร์เมื่อคืนนั่ง
มีสิบห้องนะ
บอสกูไหม
ที่เนี้ย ค่า พักหกร้อยห้าสิบ
บอกให้ มึงดีกีตาร์
มันเริ่มไหลแล้วพี่นุชไหลไปหน่อยเห็นป่ะ
เขาดีดทีก็ขำ
ต้องดูตรงนู้นถึงจะเห็นว่ามันไหล
แล้วเอาผ้าคลุมเลย
เนี่ยว่าคุณต้องดูตรงบ้านน่ะจะเห็นว่ามันไหลเห็นป่ะ นะมองตรงบ้านน่ะจะรู้ว่ามันไหล
เอาข้าวต้มไหม
มันจะไหลหน่อยๆ
ลอยขึ้น
เออมันไหลช้า ลมมันไม่แรง
หอมฉุนเลย
นี้แบบ
อืม
อีกครึ่ง
เนี่ยเริ่มไหลแล้ว
เขาข้างล่างเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
ห้วยกุ๊บกับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ไอน้ำมันลอย
อือ
บอสกูไม่ได้เรื่อง ฉันเล่า เขาไม่กินขำ
ไม่ดีนะทำ
อย่าไปเล่าให้ เพชรเพชรฟังนะ
เฮ้ยอย่าหักด้วย
ไปบุหรี่เอา
แต่รู้สึกเขาตั้งเอียงมาอย่างนี้
เอาไอ้พวกนี้ออกไปก่อนนี้โอ้โหนะ
เปลี่ยนตาดิ
พระเคาะระฆังแล้ว บอกให้มาฉันข้าว ห้วยกุ๊บกับแม่แตงเชียงใหม่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด สิบสององศา วสองวสองทะเลหมอก แต่ดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็จะไม่เห็นแล้วสิ
ถามเขาแล้ว อันเนี้ย
ดวงอาทิตย์มันก็เผาเอาไปหมด
มีไข่มาเจ็ดใบ
กินกับเราพวกนี้ไม่หมดหรอก
ไม่ใช่มีเจ็ดใบ
ห้วยกุ๊บกับ แม่แตงเชียงใหม่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดกินข้าวต้มกันแล้ว